รู้แล้วถึงกับอึ้ง ทำไมถึงอึ้ง ตามมาดูกันเลยค่ะ
จริงหรือมั่วที่เขาบอกว่าอนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของความแก่ แล้วทำไมเมื่อคนเราเข้าสู่ช่วงอายุ 30 ปี ถึงได้มีภาวะความเสี่ยงที่จะตัวเตี้ย
จริงหรือมั่ว ชัวร์หรือไม่ที่เขาพูดกันว่าน้ำด่างมีส่วนช่วยในการยับยั้งเจ้าตัวร้ายอย่างมะเร็ง ไม่ต้องสงสัยวันนี้คลาสสิคโฮมจะเฉลยทุกคำถามที่คุณอยากรู้ สำหรับคำถามแรก อนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของความแก่จริงหรือไม่ ตอบได้เลยว่าอนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของความแก่จริงๆค่ะ
อนุมูลอิสระเป็นสารที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งเป็นปฏิกิริยาระหว่างสารใดกับออกซิเจน ในกระบวนการเผาผลาญอาหารในร่างกาย อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นเพียงตัวเดียวจะสามารถเหนี่ยวนำและทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่สามารถผลิตอนุมูลอิสระได้อีกเป็นพันๆโมเลกุล นับเป็นปฏิกิริยาที่ไม่พึงประสงค์ต่อร่างกาย เพราะถ้าหากปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นมากและบ่อยครั้งจะทำให้ร่างกายสะสมอนุมูลอิสระมากมาย ซึ่งนักวิจัยเชื่อว่าอนุมูลอิสระเป็นต้นเหตุของโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคทางเดินหายใจ ข้อเสื่อม และรวมไปทั้งการทำงานของเซลล์ที่ผิดปกติ ทำให้เซลล์เสื่อมสภาพลง และทำให้เป็นสาเหตุของความแก่มาเยือนเร็วขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครๆไม่ต้องการคำถามต่อมา ทำไมคนเราเมื่อเข้าสู่ช่วงอายุ 30 ปี ถึงได้มีภาวะความเสี่ยงที่จะตัวเตี้ย จริงแล้วภาวะความเตี้ยมักจะพบและเห็นได้ชัดเจนในกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป ซึ่งจะเตี้ยเฉลี่ยแล้ว 1% ต่อปี ในผู้หญิงเมื่อหมดประจำเดือนจะเตี้ยเฉลี่ยแล้ว 3% ต่อปี ปัจจัยหลักๆของสาเหตุความเตี้ย นอกจากเป็นไปตามช่วงอายุแล้ว เรื่องของอาหารการกินก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เพราะทุกวันนี้ทุกคนชอบกินอาหารโปรตีนและแป้งของหวานน้ำอัดลมทำให้เลือดเป็นกรด เมื่อร่างกายของคนเราได้รับสารอาหารหรือแร่ธาตุไม่เพียงพอในร่างกายก็จะขาดสมดุลทำให้ร่างกายต้องไปดึงแร่ธาตุที่เก็บสะสมไว้ เช่นในกระดูกและฟันเพื่อมาปรับร่างกายให้มีความสมดุล เพราะเหตุนี้เลยทำให้อวัยวะและเซลล์ต่างๆของร่างกายเสื่อมเร็วขึ้น ก่อให้เกิดสาเหตุความเสี่ยงที่จะตัวเตี้ยและโรคต่างๆตามมาอีกมากมาย มาถึงคำถามข้อสุดท้ายที่ทุกคนสงสัยกันว่าน้ำด่างมีส่วนช่วยในการยับยั้งเจ้าตัวร้ายอย่างมะเร็งได้จริงหรือ ข้อนี้ตอบได้แบบดังๆเลยค่ะว่าน้ำด่างมีส่วนช่วยในการยับยั้งเจ้าตัวร้ายอย่างมะเร็งได้จริงๆ เพราะมะเร็งจะชอบอยู่ในสภาวะร่างกายที่เป็นกรด เนื่องจากมะเร็งจะเจริญเติบโตได้เร็วในสภาวะที่เป็นกรดและจะไม่ชอบสภาวะของร่างกายที่เป็นด่าง เพราะฉะนั้นหากเราปรับร่างกายของเราให้เป็นด่าง ก็จะทำให้เจ้าตัวร้ายอย่างมะเร็งนั้นไม่ชอบและจะค่อยๆอ่อนแอและตายตัวลงไปในที่สุดเพราะสังคมในยุคปัจจุบันเป็นสังคมที่เร่งรีบ เราเลยมองข้ามสิ่งเล็กๆบางอย่างไป
เลยทำให้เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพกันอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกปัญหาที่กล่าวมาในข้างต้น เราสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคุณได้เพียงง่าย ๆ แค่คุณดื่มน้ำอัลคาไลน์เป็นประจำทุกวัน เนื่องจากน้ำอัลคาไลน์มีส่วนประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่มีความเป็นด่าง คือแคลเซียม แมกนีเซียม โซเดียม และโพแทสเซียม และน้ำอัลคาไลน์ยังมีโมเลกุลขนาดเล็ก สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี ซึ่งมีส่วนช่วยในระบบการเผาผลาญและการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญน้ำอัลคาไลน์ยังช่วยปรับความสมดุลของกรดและด่างในร่างกายทำให้ร่างกายไม่ต้องไปดึงแร่ธาตุที่เก็บสะสมไว้ เช่น ในกระดูกและฟัน เพื่อมาสมดุลของเสียในร่างกาย และน้ำอัลคาไลน์ยังมีแร่ธาตุอัลคาไลน์ในรูปแบบประจุอิออน ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมและนำไปใช้งานได้ทันที แล้วยังมีประจุลบสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ช่วยชะลอวัย ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และช่วยชะลอโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกาย เช่น โรคมะเร็ง เบาหวาน ข้อเสื่อม กระดูกพรุน และตัวเตี้ย เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากได้รู้คำตอบพร้อมสาระดีๆ จากทางคลาสสิกโฮมไปแล้ว อย่าลืมนะคะ ดื่มก่อนชะลอก่อน ชะลอการเป็นมะเร็ง ลดกระดูกพรุน ข้อต่ออักเสบ กรดไหลย้อน โรคนิ่ว เกาต์ ความดันโลหิตสูง และคอเลสเตอรอลสูง ดูแลตัวเองก่อนที่จะสาย ด้วยความห่วงใยจากคลาสสิกโฮม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คลาสสิกโฮมโทร 086-489482 5 และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะคลาสสิกโฮมพร้อมให้คำตอบคุณอยู่เสมอ